ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่องรีวิวสปอยอนิเมะจะมารีวิวอนิเมะที่ห้ามพลาดในปี 2020 ก่อนที่จะหมดปีนี้ไป มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะคะ เทพเกรียนโรงเรียนมัธยม อนิเมะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของจินโมริ ชายหนุ่มวัย 17 ปี ที่เป็นนักสู้เทควันโด มีความสามารถสูงมาก ในระหว่างที่เขากำลังเดินทางท้าประลองกับคนอื่น เพื่อที่ตัวเองจะได้เป็นสุดยอดนักสู้ เขาก็ถูกเชิญให้เข้าร่วมงานต่อสู้ The God of High School ที่เป็นงานแข่งขันระดับโลก และผู้ที่ชนะก็จะได้รับรางวัลเป็นสิ่งที่ตัวเองปรารถนา สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวต่อสู้ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ มาต่อกันที่อนิเมะเรื่องที่ 2 กันเลยนะคะ จะยังไงภรรยาผมก็น่ารัก โดยอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยูสกินาสะที่เป็นพระเอกของเรื่อง เขาเป็นนักเรียนเรียนดี แต่นิสัยจะออกแนวพิลึกซะหน่อย วันหนึ่งโชคชะตาก็ทำให้เขาตกหลุมรักกับซึคาสะ สาวสวยปริศนา และคำตอบของเธอที่ตอบคำสารภาพรักของยูสกินาสะที่ถึงขนาดเตรียมใจตายก็คือ ถ้ายอมแต่งงานกับฉันแล้วก็ฉันจะยอมคบด้วย ถึงจะยังมีปริศนาอยู่ก็จริง แต่ชีวิตคู่แต่งงานใหม่กับภรรยาแสนน่ารักก็ได้เริ่มขึ้น สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวรักโรแมนติกนะคะ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปติดตามชมกันได้ค่ะ มาต่อกันที่อนิเมะเรื่องที่ 3 กันเลยนะคะ พี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท โดยอนิเมะเรื่องนี้มี 2 ภาคนะคะ ภาคที่เรานำมารีวิววันนี้ก็คือภาค 2 นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชิซุคุ เพื่อนร่วมชั้นของมิยุกิกำลังเดินทางไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ สำหรับนักมายากลแล้ว การอนุญาตให้คนสามารถใช้เวทมนต์นอกประเทศนั้น เท่ากับเป็นการให้ความลับของชาติ แต่อนุญาตให้เกิดขึ้นได้ในโครงการแลกเปลี่ยนกรณีเดียวเท่านั้น ลีน่าจึงเดินทางมาจาก USNA เพื่อมาศึกษาต่อที่ญี่ปุ่น ในช่วงเวลาที่ลีน่ามาถึง นักมายากลในญี่ปุ่นก็เริ่มถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่ทำให้เหยื่อของเขาต้องกระอักเลือด ทัศยะจะสามารถค้นพบตัวตนของแวมไพร์ได้หรือไม่ ไปติดตามชมกันต่อในอนิเมะเรื่อง พี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทภาค 2 ได้เลยนะคะ มาต่อกันที่อนิเมะเรื่องที่ 4 กันเลยค่ะ มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจี้ยน โดยอนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเบล พระเอกของเรื่อง เบลได้เดินทางไปถึงวงกตต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเป็นชั้นดันเจี้ยนแห่งใหม่ และได้พบกับวีเน่ เด็กสาวมังกร เบลตัดสินใจคุ้มครองเด็กสาวผู้โดดเดี่ยวที่พูดภาษาคน และโดนจ้องเล่นงานจากทั้งกลุ่มมนุษย์และมอนสเตอร์ พร้อมกับมือมารของพวกฮันเตอร์โฉดชั่วได้คลืบคลานเข้ามา นี่คือความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับมอนสเตอร์ ซึ่งไม่อาจพลิกผัน และผู้นำที่แท้จริงของกิลด์ก็ได้เริ่มขึ้น การพบกับเด็กสาวมังกรหนึ่งตนได้นำพาความวุ่นวายมาสู่เมือง เป็นเหตุการณ์อันผิดปกติซึ่งสั่นคลอนมนุษย์ มอนสเตอร์ และทวยเทพ สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะคะ เหมาะกับคนที่ชอบแนวผจญภัย ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปติดตามชมกันได้ค่ะ มาต่อกันที่อนิเมะเรื่องสุดท้ายกันเลยนะคะ มหาเวทผนึกมาร โดยอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอิตาโดริโยจิ นักเรียนมัธยมปลายที่มีสมรรถภาพร่างกายสูง แต่เลี่ยงกีฬามาอยู่กลุ่มเหนือธรรมชาติ หลังปู่ที่นอนป่วยโรงพยาบาลก่อนตายได้ฝากให้เขาคิดถึงการช่วยผู้อื่น และตายอย่างเหมาะสม เขาได้มาพัวพันกับวัตถุต้องสาปที่ทำให้สัตว์ประหลาดปรากฏตัว อิตาโดริยูจิจำเป็นต้องกลืนนิ้วต้องสาปเข้าไปเพื่อช่วยเพื่อน แต่พลังคำสาปของนิ้วเทพอสูรกลับไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้ ทำให้กลุ่มสมาคมตั้งใจให้เขารวบรวมนิ้วต้องคำสาปของเทพอสูร โดยให้เขามาเรียนที่โรงเรียนในโตเกียว หวังให้เขารวบรวมนิ้วต้องคำสาปของเทพอสูรทั้งหมดได้ครบ แล้วค่อยกำจัดอิตาโดริยูจิในภายหลัง สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะคะ เหมาะกับคนที่ชอบแนวไสยเวทต่อสู้ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปติดตามชมกันได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวอนิเมะ 5 เรื่องที่ห้ามพลาดในปี 2020 สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ